กับสบายดีพี่น้องสำบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมื่อสุขุทุกคนเด้อสมองสบอน เข้าสู่ซ่องพ่อน้องนำโชคเก่าพี่น้อง กับยาม เที่ยงเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศอยู่สวน สวนผักคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปไสมันนี่กะ บ่ได้บ่ได้ค่อยลงคลิปตอนเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ค่อยมีเวลาไปเนาะ อยากลูกน้อยก็บ่ถ่ายแต่ในเฮือนแหละพี่น้องเอ้ย ถ่ายไปถ่ายมายืนแถวเฮือนนะพี่น้องมาพอเห็ด เห็ดขาวพี่น้องออกในคอนพี่น้องเอ้ย โคตรโพ่ลายแล้วพี่น้อง คอนเดียวกับพ่อแก่พี่น้องนี่ อ่าโตโคตรโพ่พี่น้อง ลายรอนี่ เห็นแต่เช้าๆเลยพี่น้องเอ้ย หาจงมันบานก่อนหาจังเจ้าเนาะ มันบ่ลายไปใด เดี๋ยวจะให้สาวการ์ตูนมาเก็บก่อนพี่น้อง สาวการ์ตูน กำลังอย่างเงี้ยอีกระบาดนี่
เออเบอ
กำลัง กำลัง
เฮ็ดหมกม่วงกวนอีกแล้วพี่น้อง
คน เขาเห็นสาวการ์ตูนเห็นหมูม่วงกวนพี่น้อง
ทำทุกวันเลยนะคะ
ไปเฮ็ดคู่มือดอกพี่น้องเอ้ย มือละสองกระโตกคู่มือใช้วันประเทศ
วันนี้เฮ็ดเฮ็ดแต่มื้อซื่นนี่แล้ว
หยุด เฮ็ดแต่มือซื่นพี่น้องมือละสองกระโตก หลังจากเขากวนได้ที่เขาก็ใส่กระโตกบันตากแห้งเป็นกินพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง หนามิแต่เหือพี่น้องเอ้ย บ่ได้งามน้องไผจะเทื่อดอก
บ่ได้อยู่ในเซาดอกบ่ได้อยู่ในซอกพี่น้องเก็บมาจากต้นพี่น้อง เอามาบ่มไว้ลูกไส้กับความแล้วพี่น้อง
อากู บ้านนี่ก็แก้แน่มาข้ามเบิดมือพี่น้องเอ้ยเอาลูกแล้วก็เฮ็ดก็ก็แก๊กแก๊กเดี๋ยวก็ดอก
เก็บเห็ดขอนนำกันเด้อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยมันคือยากแท้
เห็ดขอนมันออกหมดเศร้านี่พี่น้อง
ออกตลอดออกแต่คืนพี่น้องเอ้ยเฮาปลูกเองไงพี่น้อง
เอาจงไว้มัน ปลูกเองพี่น้อง เห็ดธรรมชาติแล้วแต่ปลูกเอง
นี่
ปลูกเองหมดเลยเอาคอนมาไว้แล้วก็
มันอยู่
หดน้ำแล้วมันออกพี่น้อง
มีคนถามว่ามันปลูกปลูกเอาบ่มีคนถามอ่ะ บ่ได้ปลูกดอก
ไม่ได้ปลูกพี่น้องแค่ว่าเห็ด คอนนี่มันเคยออกเห็ดเคยออกแล้วมันออกประจำพี่น้องยามนี่แหละ
ออกประจำว่าแต่เพิ่นออกเพิ่นก็ออกรถ แถวป่าก็จักว่าออกบ่จักนะพี่น้องนะ
อ๋อคือกัน เห็นกระเจ้าเก็บลาย
เด้อพี่น้องมาเก็บซอยนี่เด้อพี่น้อง มันคือเก็บเนี่ยแต่เก็บเฮ็ดค้อนข้าวพี่น้อง
เอาสิไปอ้อมใส่ปลาพี่น้องใส่ปลาดุก ตึงแหมาได้ปลาดุกตัวหนึ่งปลาคอสองตัวพี่น้อง ใส่ปลาเค็งเนาะ
ปลาอะไรมีใส่หมด
อ้อม
ปลาโคกเจ้าก็ใส่
เสียง เสียงกระลองเอียงเสียงเคาะงัวนำพี่น้องฟัง
แกล้งงัว
เสียงกระลองบ่กระลองงัวกระแลงงัวเนาะ
แกล้ง อืม
เสียงกระแลงงัวไปนำพี่น้อง
ว่าแล้วก็ลอง
เก็บเก็บเห็ดพังเสียง เสียงกระแลงงัว
บ่ต้องไปหาไก่พี่น้องเอ้ย เก็บรถแค่เฮือนนี่
เก็บในเฮือนเจ้าของพี่น้อง
บ่ได้อยู่ในเฮือนดอกในหัว
บ่เนอในเฮือน
เอาไว้อยู่ในหัว
เชื่องไว้ยังเข้ามาเอาก่อน
มีไผกล้าเอาดอก
ของเฮาเองเนาะป้าลูกชายก็มันคือมากระโดดแท้พี่น้อง
กินปึ๊บอยู่บ่
ปีนปึ๊บอีแล้วจนบานมาเลยเนาะ
บ่อันเดียวเหี่ยวพร้อมพี่น้องเอ้ยสิ
บานมาแล้วนี่นะ
เก็บยากเนาะ
เก็บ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 
บ่บอกเขาก็เก็บอยู่แล้วแล้วข่อยอยากข่อยสิมาอ้อมกินผู้เดียวข่อย
กินหมดอยู่บ่
เบิด ไปสิบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะ บ่เบิดก็
น้องเอ้ย
มันบ่คือเฮ็ดปลูกเลย
อ่าเจ็บประมาณชั่วโมงหนึ่งยังบ่แล้วโพดโพ
เว้าโพดโพดเนาะพี่น้องเนาะ มันเก็บยากพี่น้อง
นี่ดอกมันก็จะประมาณนี้พี่น้อง
ดอกบ่งามปานใด
ดอกบ่ใหญ่บ่งามพี่น้อง
ดอกโอ้ยเห็ดขาวมันก็สมีได้คันดอกบานไปสิแซ่บเห็ดขาว
บ่ อืม คันว่าได้เจ็บตอนมันเป็นตุ่มเนาะ
อืม
มันพอบ่หลายตุ่ม
บ่หลายสิบ่อิ่มติ
คันมันตุ่มแล้วก็มันเต็มค้อนนี่ห้อยก็แม่นอยู่ มันบ่พอหลายพี่น้องมันออกยมเดียวนึง
กูบ่ยุ่มหลายยุ่มอยู่มาย่ำมาแย่มออกมาย่ำมาแย่มมาลำมาเล่ม หลายเติบเด้อนี่ก็ได้ ออมสุดฝีมือเรียกแค่ศอกบ่ถึง เป็นจังไดแท้คนบ่แซ่บ
แซ่บนะ
พอแขนศอกสั่นก็เรียกบ่ถึง
หลังจากเขาเก็บมาก็จะมาล้างพี่น้อง
ตัดขา
ตัดขามันโอ้โตว่าเราตัดขาไปแต่ยันนะพี่น้อง
เฮ็ด
ตัดขาเห็ดพี่น้อง หลายเติบอยู่พี่น้อง
หลายเติบ
ตัดแล้วนะก็สิไปแกงพี่น้องไปอ้อมกินบัดนี้
แกงอ้อม ทำแกงอ้อมเนาะพี่น้องเนาะ นั่งตากแดดนาแลดาดำทำเครียด
นั่ง นั่งซ่านตากแดดพี่น้อง
<laughs> ตากแดดคนก็ตากแดด
คนก็ตากแดดที่กัน กำลังใส่ปลาแดกพี่น้อง
จะไล่บ่
โอ้โหน้ำแล้วเนาะ
พอแล้วจังนัว นัวโพดกับไว้ด้วยเนาะพี่น้องอะไต นัวโพดกับไตวาย ไตวายกับตายไวบ่ ปรุงแล้วเขาจังสิเอาปลาลงท่านเอาปลาลงเลยพี่น้อง
กินน้ำใสๆ
น้ำใส่ยังมาทันใส่ยังก็ใส่ได้ไม่แต่เห็ดเฮาเอาเห็ดลงอย่างเดียว หัวสะทีนี่พี่น้องซ้ำนี่ละเห็ดก็ได้กินผู้ละคำก็เบิด สามดอก
ใส่ข้าวเบื่อพี่น้องแกงแกงข้าวเบื่อพี่น้อง
แกงข้าวเบื่อมันนี่ อ้อมแกงอ้อมก็ว่าได้
น้ำน้ำคือน้ำลายแท้
ขนำน้อยขอยันบุอิ่มพี่น้องเอ้ย เด้สีสันน่ากินขึ้นได้จักหน่อยพี่น้องเอ้ย สีน้อยเห็นโพดกันจังสิเอาปลาลงพี่น้อง บ่รับดอก
ใส่เฟกนัวพี่น้อง แห้งนัวลงซองซ้อน
อืมส่วนหนึ่งขอให้ตักสองเทือ
ไม่ก็ซองซ้อนซองเถื่อเนาะ
<laughs> อ่ะมุกหน่อยโอ้ ป้าเพิ่นก็มาหยอกร้านไส้เพิ่นพี่น้อง เลื่อนไฟ ลงสีนะ อืม
ปลาลงไปพี่น้องมัน ใส่ปลาน้ำมัน
เอามันเนาะเอาจากเนื้อ มันบริเดด
ใส่มีปลาคอปลาดุกพี่น้อง ปลาเค็งน้ำ
ยังตก
คือบ่เก็บแต่ได้
แรงก็
งามอยู่
พอสูดมาได้ด้วย
น้องออม จะออมยังบ่
จักออมยังเอเล่อยู่บาดนี่
ออมเห็ดกะมีแต่
เป็นแต่น้
กระเบือ
มีแต่ข้าวเบื่อพี่น้องข้าวเบื่อลายโพด
แก้ว
หมักม่วงสุกพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
สร้างมาซื้อไฟเบิดเลย
นั่งนะได้บ่
ำต้มชาใส่อันกับแกนช้างแกนแดงแกนช้าง
นั่งจังได้ นั่งได้อันที่เครียดแท้ จะบุญเด้ที่นั่งได้
มาบุญ
อ๋อแต่นั่งอะไรเนี่ยคือมันคือถูกยากแล้วมานั่งนี่ก็ พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันพี่น้อง ออมเห็ดจะมีแต่ข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย ได้เลย มันแจ้งบ่มันจะทอด
เห็นน่ะแล้วยังจะเห็นเนาะพี่น้อง
มาไหม มาไหม
มาอยู่หลังกล่องแวบๆมาส่องเบิ่ง
หมดได้
กินเบิดแล้วนะถ้ากินเบิดหันเดี๋ยวหามาให้กินใหม่อีก
อืม บ่กล้าสดดอกอันนี้
คอยนั่งทั้งนี้พอ
หูอยู่อืมตรงเนี้ย มันคือห่อน
ยังหม้อหนึ่งพี่น้อง
คือห่อนแต่ปะ
ฮ้อนเอ้าฝนสิตกห้ำหัวมื้อนี้นะ
อืม มันก็
ต้มอยู่มันมันแหมบแหมบเธอได้เบื่อเธอไหม
ดูกันพี่น้อง
ยัง ยังเป็นไง มันก็เก่าได้อยู่ มันเสือก่อนบ่ฮู้แล้วก็กะเบิ่ง
อันนี้น่าทายน้ำโถนะ
น้ำโศกนอน
อืม
น้ำโศกยังนอนอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
ชุดนั้นฮอดไปเย็นก่อนพี่น้อง มันเย็นนะเย็นไว้แท้เนาะ มันก็เย็นไว้แท้
เดี๋ยวไปเรือพุดออกมา
หา
เรื่องพิทูคอยพี่น้องเอ้ย
ยังข้าวอันนี้รอคนน่ะ
ชุดเครื่องบินตายเลย
อืมคำเดียวตายเลยพี่น้องเอ้ย
จอกไปกระจักไปใส่บันจอกก็บ่มี
สุกอันนี้
กินเบิ้นพี่น้องแล้วข้าวติดคอ
อันนี้ทั้งบ้านเนี่ยกับบ้านแบงนะอีน้องเห็นนั่นเขาเอ็นโต เห็ดอันเห็ดเนี่ยเห็ด
อืมเห็นอยู่
นี่ก็ เห็ดอัน นางงัวเด้
อืม
ยังเขาจะได้เฮ็ดบ่
นี่นางงัวไม่
เขาจะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดปัว
อันนัก เห็ดเพชรอะไรดอกหนึงมันนี่
เฮ็ดเพชรได้ดอกนึง
อืม
ซะเลยวะนะ ข้าวไหม้พี่น้องมาพี่น้องกินน้ำกัน ฮ้อนฮ้อนฮ้อนถ้ากินทั้งไห้ สดคำแรกเบิร์นพี่น้องติดคอซ้ำ
อืม
มันก็แซ่บอยู่เนาะ
ไปสิอยากกินเนาะ เดี๋ยวฉันได้เฮ็ดชื่อเนาะ แกงเฮ็ดเนาะพี่น้อง มันก็มาเสียพื้น พิซซ่าแล้ว
เฮ็ดซื่อๆจังไดปลาคอตัวบักใหญ่หนึง
อืม
ไผหาได้
ตัวนี้น้อยเนาะ
อืม
อาหารบ้านนอกเฮาสมีก็รู้ร้านล่ะ
เอาบุญกินละ
กินน้องหันได้
แล้วกินปิ้งไก่บางหัน
กินแต่เช้า
มาตัวนี้
อืมหมดเลย
อันนี้น้องตะกะเล่นนะตูดกูว่าช่องชีหัว
บ่
อยู่ใส่
น้องเทิงเนาะนะ
บ้านนอกคุณ
อืมอยู่พู
น้องตะกะเล่นอันพายเป้หวยในน้องเทิงหยัง
อือแล้ว
อืมกูช่วงนี้เองเลยนะ
อืม
เราก็ไปได้มาได้
มันต้องไปนะ
ไปซอย
มันต้องไปแล้วเห็นนะ
อืม
ลองใส่นะ
พวกนำขั้นนำแหงนี่กับหัวนะขั้นนำขั้น
คือไปสอนไก่ฮะ
จังว่าแล้วมันหักไก่เลย
ไปมีไปหมดแล้วนะพี่น้อง
มันข่อยบ่ยากโชคข่อยอยากไปสอนพี่ภาษาพุ่น
ไปนั่นไป
พี่ชาไปยังพี่ชานะพี่น้อง
น้องไก่
อืม
มันมีบ่
จักแล้ว
ขั้นนำบ่แหงมันไปที่หัว
บ่มี
บ่
อืม
ในความป้า
หักพายหักนี่บ่มีมีแต่ปลาซิว
มันบ่มีมันนำบ่แหงหยังวะ
เออ
อืม
น้ำแห้งแล้วขึ้นไหมจังซี่บ่อืม
อืม
ในความป้า
อืม
มันบ่มีดอก
อืม
สังเกต
อืม มีน้องค่ะ
น้ำบ่แห้งบ่ค่อยมีเลย
บ่มีหัวกบนะ
อืม
สังเกตแม่นอยู่ จำเป็นหยังคือบ่มีเนาะ
ทำพ่อน้องเขามีแต่ปลาซิวเนาะ
อืม น้ำแห้งมันจะมีหัวกบหัวหยัง
อยู่ไสสิบัดนี้
ปีหนึ่งน้ำแห้งภายหาตัวมีกัน
ปีไก่น้ำแห้งเนาะ ปีนี้บ่แห้ง
ปีกานี้เห็นว่าปีกายมักลายไปสอนเนาะ
อืมหาสอนเลย
อ๋อลายเลยหัวพวก
มันจะพอได้พอมันแห้งนะ
สอนเทื่อเดียวพอดำหน้าเลยปีไก่
แค่มีน้ำเก่าอยู่แล้วแล้วแล้วบ่มีแล้ว
เออ บ่มีห่วง
มันพอบ่แห้งซะปีนี้เป็นเนาะ
อืม
ผลดีโพด
ป้าบุญเพิ่นมากวยร้านซ้ายเพิ่นพี่น้อง
กินทั้งทั้งเผ็ดพี่น้องไอ้
เพชรยังเสือพริกนี่
มันเผ็ด ทั้งฮ้อนฮ้อนก็บ่อยากตก แต่เบิ่น ต้องผ่าลายเนาะเผ็ดออก
ปลาตัวนี้หน่อยไข่
อืม
ไข่ในโฟนปลาดุกนะผู้มัน สลบนะไข่หมดอะ
อืม
ไข่
ไข่หมด
อืม
บ่ได้ว่าหรอ
อืม
ทำบ่บ่นั่นทำไม
มันเป็นมันแม่นมันมันเป็นหยังคือตายแล้วนะบ่
เอาเลย
ฮ้อน
มันฮ้อนบ่
ฮ้อนบ่ตัวแม่นบ่
อืมมันฮ้อนค่ะบ่
มันบ่มีบังชนบ่
มันมีของส้น
บ่มีบอนส้นบ่มีใบไม้น้องตัวนั้นนะ น้องเธอของบ่ตาย
บ่ได้เอาไปเรือใหม่ลงมันชนเนาะ
อืม
หักโคตรใหม่จะลงไปมันก็ได้ชนยอดได้เนาะ
อืม บ่ได้ส้นอยู่หรอก
อืมไปวิเออ
ผมบ่ได้หักลงซะ
มาแกงกินเฉยเมื่อคืนที่ว่าก็
อืม
อ๋อคนเขาก็เห็นกะ
มันยังดียังแดงแดงอยู่ตุ้น
อืม
อืม
ไม่เป็นยัง
แล้วโตกับว่ากำลังกันมันกระต่ายยังอ่อนกระดาษเลยอยู่ แล้วโตก็ยังดีอยู่คอก็ยังดีแดงอยู่
อืม
คอยกระปิ้งกินกันตัวหนึ่งสั่ง
อืม มันเบิกมันบริเป็นอะไรเขามันบาดมันนั่งว่าจะบริไปกินเนาะ
อืม มันฮ้อนมันฮ้อน
ฮ้อนหูเบิ่งก็ฮ้อนนะป่า
อืม
มือคอยไปสอดนะมันแดนลงจากจากลายอีหรอ
ป่า เออลายอะไรเป็นหมู่เป็นเช้าเนาะ
อืม
บ้า
หมดแล้วคนเนาะ
อืม
หมดแล้ว
เจ้ามาเกือบสิบคืนเนี่ย
อืม
อันตัวนั้นปมือปเตียนแล้วรุดปมือเลื่อนไปนึงแล้วปมือ
ในพอเห็นก็เป็นซิป
จำได้แล้ว จำได้แล้วเช้าอย่า
เออ
จ่าย
ว่าจะฮิบเช้าก็เอานะ
มือนี้นะบ่
อืม
ผู้ข้างล่างไว้จะเห็นน่ะ
อืมเช้า
เออ
เก็บขึ้นนะเป็นเช้าโต
เก็บพื้นบ่
อืมไปไว้ยัง
อ่า
อืม
อืม
เก็บขึ้นหมดนะ อยู่ในกลางมันเป็นเช้า
อืม
อืม สิได้เนาะ
คือหล่นหมดเลยป่า แล้วก็ยังลอยลอง
มันหมดกี่ต้ม หมกม่วงเลยบ่ได้ไปเก็บบ่มคืนนมอึด
เอาใช้ดอกแม่งแม่งผ่าน
อืมมันบ่ไรเนาะ
เพราะว่าคือเราพระเจ้าก็ทำแน่เด้มันก็สิบ่ลงไรมันก็คือว่านะ
อืม
บ่คือมือนั้นมันไอ้นี่เรามือของพระเจ้าบริษัทเนาะ
มันทำบริษัท
อืม ของมาเป็นพระเจ้านี่
อืม
งัวกูมันมันบ่ได้งัวนี่หั่น
ใช่อยากจะไว้งัว
ก็เราบ่ทานแต่เราบ่ได้กิน เจ้า
จะไว้งัวบ่
งัวทั้งคน
คันซันยังมาแรงบ่ไว้งัว
ไล่เด้
ได้เอา
มันสิเนื้อคนเลย
ยังไรหมอ ครับดอก อืม
เดี๋ยวจะ
ย่างไปค้นหมอให้คนนะบุญ
อย่างคนหมออย่าง
ก็ข้างหมอไว้
มันบ่มีนั่นหัว
อืม พ่อนี่ไปข้าง
ปรุงก็ปรุงก็
มันยากแล้ว
โอ้ยกูอันขัวนะกูย่างหอบที่เพราะว่าเนี่ยขัวว่าหรือห้ารออันน่ะเลยก็ อัดหัวอัดห้าเจอ
หักไฟเบิดแล้ว
มีไฟมีแอะยังนะเสียง
อืมไฟเบิดได้ยัง
ข้างคือเนี่ย ไฟมันพอดี
ไปเลยพี่น้อง
ไปแล้วกินคนเดียว
ไปแล้วพี่น้องเพจคลิปนี้ก็
เครื่องเขากินเท่านึงก็แซ่บเนาะ
จะลงเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครต์ ด้วยพี่น้อง ซับสไครต์ พอกันคลิปหน้าสบายดี